น้ำวยกันหน่อยแล้วส้ำป่ยวัครับผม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 ครับครับนะครับครับครับรักษาทองไว้ดีนะพี่ผมจะมากูชีพ เาเลครับแถว,แวล้วออเทียไม่แปะแปะด้วยถวตรงนี้ครับเนบอ,อ,อ<ช>นฮะสตาร์โหดจังเลยนะสีนี้ใหญ่มากบัคเกอร์ค่ับัคเกอร์